อ่านะครับ เมื่อเสร็จภารกิจกิจกรรมนะครับ เจ้าของลิงนะครับ ก็ <laughs> จะเอาลิงมาล่ามไว้นะครับที่ข้างรถ วันนี้มากันสามพญาลิงนะครับ <laughs> อ่านะครับ ให้มันกินน้ำเห็นไหมครับ ผมเคยคุยกันกับเจ้าของลิงนะครับ เขาบอกว่า เขาไม่ได้เลี้ยงลิงนะครับ ลิงเลี้ยงเขาก็ก็ถูกต้องนะครับ เพราะว่าอืม ลิงช่วยเขาทำมาหากินส่งลูกเรียนนะครับ มันคือเรื่องจริงนะครับ พี่น้องผองเพื่อนเออมันเป็นวิถีชีวิตนะครับที่ถิ่นใต้